สวัสดีเกมเมอร์ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ bibi Arcade นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับดูโอของผมเอง เอาเลยเพื่อนจ้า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 
ดอมครับ
เราจะมาเล่น Minecraft กันก็คือ Minecraft ที่เราจะเล่นกันนะครับก็คือแบบว่า Hard นะฮะคือจริงๆอยากจะเล่น Hardcore ครับแต่ว่าเวอร์ชันของ Windows นั้นไม่มี Hardcore นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดจะเปิดหมดเลยฮะโดยเฉพาะ Friendly Fire นะฮะก็จะเปิดเหมือนกัน เน็ตผมเปิดไม่ได้นะเพราะว่าใช้เน็ต สามจี สี่จี ของโทรศัพท์ก็เลยให้เพื่อนผมนะ เปิดเซิร์ฟนั่นเองแล้วผมก็จะไปจอยเพื่อนจัดอะไรเพื่อนกูเข้าไปละ
ใช่เข้าเหรอ
กำลังเข้า
เข้าถูกห้องมั้ยเออถูกถูก
ลิง ลิงสตาร์โตโอ้พระเจ้าช่วยอยู่มาที่ไหนกันเนี่ย
อืม มึงเข้าห้องที่กูแหลกเลย
เอาจริงเหรอ sorry เลยเพื่อน
เจมาละชื่อมึงมาละ
เน็ต เน็ตโทรศัพท์สุด epic
เนี่ยดูหน้ากูดิ
เฮ้ยมึงแต่งอยู่
อย่าเทอีพิกวะอีพิกวะ
เฮ้ยมึงแต่งเฮ้ยเฮียมันมีกระพริบตาด้วยว่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เออจะมองแบบเฮียเลย
อีพิกวะอีพิกวะ
โหโหเฮ้ยไอ้เฮียกระพริบตาด้วยไอ้เฮียเฮ้ยมึงมายืนตรงนี้ดิยืนยืนตรงนี้เออยืนตรงนี้หน้าอ่ะอ่าอ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
ครับผม
เอ๊ะยืนนิ่งๆเพื่อนกูขอแบบถ่ายกล้องแบบวนรอบเลยโอ้ยเหี้ยส่งเรื่องกับปะทองเลยสัตว์ไอ้เหี้ยพ่อเห็นได้โอ้ยโอ้ยเห็นหน้ายังเพียเอาไงดีวะเพื่อนเฮ้ยมึงโหเห็นทาน
ตัดไม้ดีกว่า
เฮ้ยเหี้ยไปไปไปโหแบบไอ้ที่มันเจริญนะโอ้โหทานอย่างเยอะเลยเชี่ยอย่างนี้วะเฮ้ยโหได้เมล็ดมาว่ะเออ
โอ้ยสักดีใจอะไรว่าเมล็ด
เอาอย่างน้อยเราก็ปลูกข้าวกินไงแต่ถ้าเร็วกว่านี้กูน่าจะฆ่าไก่อุ้ยมีไก่
นี่ตีต้นไม้ฮะ ฆ่าไก่
จริงเพื่อนจริงเฮ้ยโอ้ฟากดอมโอ้โหที่นี้สุดยอดไปเลยว่ะกูเจอดันเจียนน้อยด้วย
อะไรวะ ฮะ
เจอแบบ
จริงเหรอ
เออเป็นเหมืองขนาดมหึมา
เยดอ
เชียพื้นที่เราสุดตีนนะตอนนี้ต้องแยกกันตัดไม้กันโหได้ไม้แล้วเจ็ดอันว่ะต้นนี้คุ้มค่าจริงเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวกูสร้างอันนี้ให้เฮ้ยกดกดกดไงวะ
อะไร
ฮึบเอยเออกดที่ขวาเดี๋ยวกูจะสร้างกล่องไว้ก่อนจะมาใส่วัตถุดิบที่นี่กันนะเพื่อนเออยังไม่มีที่อะไรสร้างกล่องไว้ละ Stick เออ stick เฮ้ยเฮ้ยมึงขุด ขุดหินมาให้กูดิขุดหินมาให้กูกูจะทำ
ฮะ ได้
pickaxe pickaxe หินว่ะกูขี้เกียจ
จัดไปเลยหนุ่ม
ทำไม้ละโยนมาเยอะเลยเพื่อนมีตัดไม้ด้วย
อ่ะเอาไปแค่นี้ก่อน <laughs> เอาไปแค่นี้ก่อน
เขียนวะเขียนวะ โอ้โห เหี้ยเอาเยอะกว่านี้ได้ปะ
รีบเหรอมึงดิ โอ้โหกูเพิ่งครับ ไอ้ pickaxe ไม้เมื่อกี้เอง
pickaxe ไม้มึงกากเกินไปนี่กูมอบสิ่งนี้ให้
อ่ะ
เฮ้ย นี่นี่ลงมานี่ลงมาอีกลงมาอีกโอ้โห
ไหนวะ
นี่นี่นี่โยนให้โยนให้ เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น
อะไรเนี่ย
โอ้โห กูจะไปตัดต้นไม้ก่อนนะเพื่อน เราต้องการไม้
ได้เลยไหม
เออเดี๋ยวกู อ่ะแบ่งไม้ไปให้มึงตรงนี้
โหถ่านอย่างเยอะเลยอ่ะ
เอออยากได้
กูเชี่ยถ่านเยอะจริง
ไม้มันก็ไปเปิด โอ้โห เพียง ขวานหินนี่คือแบบว่า ดีอะดีกว่ามือเยอะอะโอ้โห กูจะ ปาดให้เกรียนเลยแถวเนี้ย ตัดให้หมด ต้องการอะไรบอกกูได้นะเพื่อนกู support มึงก่อน
ใช่ไหม
อุ้ยมีหมูอ่ะเพื่อนเราไม่อดตายอะละ
อะไรวะ
มีหมูมีหมู
เฮ้ยใช่แถวเนี้ยนะ
เออแอปเปิลอุ้ยไก่ก็มี
เชี่ย
โอ้โห หวานหมูดิอย่างนี้กูไม่ต้องปลูกข้าวดิใช่ป่ะเอ๊ะแต่เราก็ต้องทำฟาร์มเล็กๆเพื่อความอยู่รอดด้วย แต่อย่าเพลินมากนะเพื่อนเดี๋ยวดึกๆอ่ะ เราจะไม่มีที่นอนกัน
ข้าว
นี่เห็นรูได้ไหมโดดลงไป
หูเชี่ย
เออ
โอ้โหมืดตึ๊บ
ใช่ โอ้โห
เฮ้ยเรามีถ่านเยอะ
เฮ้ยอุ้ยเฮียลึกอยู่นะ
เออลึกลึกลึก
เอาถ่านมาก่อนเดี๋ยวกู คราฟไอ้นี้ให้ โอ้ยกดไงวะโอ้งงไปหมด เออฟึบ
อ่า
เออ
เอาถ่านไป
อ่ะกูแบ่งกับมึงคนละครึ่งเอาไป
ไหนวะ
เออ ยังยังยัง
เขาแปดอัน คุ้มค่าเหลือเกิน
ไอ้เฮีย มีแค่นี้แหละ
เฮ้ยมีน้ำน้ำ
สเตนสเตนบางเอกมืดไอ้เฮีย เฮ้ย
เจอถ่านอีกแล้ว
เจอทานลงไปลงไปเฮ้ยอย่าอย่าลงเยอะเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
โอ้โห
เอ้ากูไม่ได้ทำ pickaxe
อ่าอุ้ยเหล็กเพียบเลยบายเลย
โอ้โห การเริ่มต้นที่ดีนะ
โอ้รวยรวย
โอ้รวยเลยกู
ร่ำรวยเงินทองว่ะ
กูจะเป็นมหาเศรษฐีแล้วงานนี้
เย้ ร่ำรวยเงินทอง
เฮ้ยไอ้เฮ้ยดอมดอมมึงช่วยกูช่วยกูช่วยกูมันมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
อะไรวะ อะไรวะ
แมงมุมแมงมุม
ไม่มีดาบ
ขวาน pickaxe
ไม่มีดาบไม่ได้ครับ
โอ้ ตายแล้วตายแล้วอุ้ยได้เหี้ยได้อยู่โอ้ดอมโอ้โหเราจะรวยกันแล้วเหรอ
โอ้ยมันลึกมากเลยว่ะ
โอ้ดอมไอ้เหี้ย โอ้ย
ไอ้ตรงนี้แม่งก็มีเหล็กว่ะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
เฮ้ยเฮ้ย มึงได้เสียง
คิดเหมือนกูไหม
เอ๊ะ ไหนวะ
ฉันชักจะขนลุกแล้วสิ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันมี skeleton ด้วยมึง
เฮ้ยรีบขุดก่อนเฮ้ย
โอ้ยเหล็กเยอะจริง
โหเฮ้ยด้านหลังก็มีเพื่อน โหนี่
ใช่อ่ะ
นี่
โอ้โห เยอะเยอะสัตว์
โหยต้องทำมาร์คไว้เชี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยนี่มีอีกไอ้แบงค์
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยมันเป็นหลุมมึงอย่าลงมึงลง
เกือบแล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไปเรากลับก่อนกลับก่อนเฮ้ยมึงขุดดิกูดิเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขุดดิกูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มันลงไม่ได้เออมันขึ้นไม่ได้
เฮีย skeleton อยู่ฝั่งนั้นนะ
อย่าลืมทำบ้านนะไอ้สัตว์ เฮ้ยทำไมมัน
เออ
ท้องฟ้าเริ่มไม่ค่อย สดใส
ต้องรีบไปตัดไม้ละ
เออ มึงขึ้นเป็น
เออ
มึงขึ้นได้นะโอ้ทางมึงแค่นี้เองได้อยู่ไม่มีปัญหา
ไปเลย carpenter
โอ้ยจัดไปเลยกูเนี่ยช่างไม้ขั้นสุดยอด
carpenter ว่ะ
เนี่ย
โอ้ยขึ้นทางไหนวะ
บางจุดต้องอุดไว้เนี่ยมึงมีทรายมาอุดอุดตรงนี้เลยกลัวมันเกิด
ทรายอ่ะไม่มี
เชี่ยเฮ้ยท็อป
มึงเอาดินขุดดินมาดิ
<laughs> ไอ้สัส เฮ้ยเหี้ยท้องฟ้าเริ่มไม่สดใสแล้วเพื่อน
รีบรีบไปตัดไม้บ้าง
โอ้ย เร็วเร็วเร็วมึงมาดิก่อน
ไอ้ไร
มาช่วยกูตัดไม้ก่อนเราจะได้บ้านเราจะได้บ้านแสนสุขกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงเด็ก กูปิดถ้ำอยู่
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้เชี่ยครับไอ้ pickaxe ไอ้ครับครับ axe ให้หน่อยครับครับขวานให้หน่อย
ขวานะขวานะเออนี่นี่นี่ไป
ไหนวะอ๋อ
โอ้เพื่อนเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยไม่ได้แล้วแบงค์ มันมันมืดแล้ว
จริงเหรอไอ้เหี้ยโอ้ย ดอม
เดี๋ยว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 หาต้นไม้ก่อน
กูมีไอเดียกูมีไอเดีย เชี่ยเอ้ย เหี้ยเล่น hard ได้หลอนแน่คืนนี้
เอาตั้งแต่คืนแรกเลยนะไอ้เปรต
ไอ้สัตว์เอ้ย นี่ไงเพื่อนโอ้บ้านเรา ไอ้เหี้ยไอ้ดอมมึงครับคบเพลิงมาดิเหี้ย
ได้เว้ย
เยอะๆเยอะๆหน่อย
พี่บอกเลย คบเพลิงพี่อุ้ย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 
เหี้ยอะไรอะ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
เหี้ยอะไรอะ
ช่วยด้วย
โอ้ยสัตว์มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะ
อุ้ยเหี้ยนี่อุ้ยเหี้ยตายห่าอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งปิดอุ้ยไอ้เหี้ยมันตบกู
โอ้ย เป็นไฟ โอ้ยอืดมากเลยเชี่ยปิดดิปิดดิ
มึงปิดดิเหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้บ้า
โอ้แม่งเกือบไม่รอดละ โอ้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงคาบมาดิ
โอ้ย เดี๋ยวนะกูกูขยายถ้ำก่อนกูขยายถ้ำก่อน
เฮ้ยกูกูช่วยมึงขยาย ไปเลยเพื่อนเออเนี่ยโอ้โหไม่ ชีวิตดี อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
มึงไปตึงนู้นเลย
ไปเล่นไฟได้แม่ง
ไอ้เหี้ยสุดสุดว่ะ
สุดจริง
มาโหถ้ำเราสุดยอด
ขอยังขอยัง
ทำยกสูงเลยเพื่อน
เออยกสูง
เออโหแม่ง จะเอาตั้งแต่คืนแรกเลยวะ ตอนนี้เสียวเดียวเสียวแมงมุมนี่เหี้ย
โหแม่งแม่งแม่งขู่แล้วน่ะ
เออ ดุจริงๆเลยพี่คนนี้ พี่เขาไปไหนแล้วน่ะ เฮ้ย แวะเวียนมาไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เออก็ได้กี่สิวะ
เป็นไงเป็นไงเอ้ย
อ่า
เออ เฮีย
พี่แกยังอยู่อ่ะ นี่แน่
เออเออเอาให้หนักเอาให้หนัก
มองหน้ามองหน้า
เออมึงมีคบเพลิงไหมขอหน่อยขอหน่อยมีมีมากกว่านี้ปะเยอะมาเยอะมา
มีมี มีเพียบเลย
โอ้สุดยอดเลยเพื่อน เห็นหน้าโคตรเพลียเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเพลียจัดจัด
อุ้ย
อันนี้
ยังอีก ไม่ตายอีกเหรอวะ
อืม เออ โห
โอ้โหกูตีไปเยอะแล้วนะ
เฮียตายก็พรุ่งนี้แล้ว
แต่ครับดาบมัน เอ
เฮ้อ
อตายแล้วโตเดี๋ยวกูออกไปเอา กล่องคราฟก่อน
เฮ้ย ว่าเราขยายอาณาเขตก่อน โอ้โห
ไปช่วยขนของจากกล่องดิทุบกล่องออกมาด้วย
ไอ้เหี้ยเกินแป๊บนึง มึงไปขนไปเดี๋ยวกูช่วยขยายอาณาเขตก่อน โอ้โหต้องปักไฟไว้ก่อนนะไม่งั้นแม่งผีเต็มแน่ๆ รู้จักเซเลนฮิลไหมเพื่อนอยู่อย่างนั้นอ่ะ โอ้ยไก่อยู่
นี่เรียบร้อย
เอ้ยได้อยู่เออได้อยู่ได้อยู่ เออ
โอ้เชี่ยทะลุ ทะลุก็ไม่บอก
เฮ้ยโหอย่าลืมอุดถ้ำสุด epic ของเราแล้วเพื่อน
ทำคบเพลิงเพิ่มกัน
เฮ้ยโหไอ้เหี้ยวันแรกมันก็มาเลยเหรอวะเฮ้ยดอมดอมดอม
อะไรวะโอ้ย โอ้ยมันมองหน้าด้วย
มึงเห็นเหมือนที่กูเห็นใช่ไหม
แน่นอนเลย
พี่ม่วงพี่ม่วง
โยนเนื้อซอมบี้ใส่แม่งเลย
อีกเหี้ยละเหี้ยพี่ม่วงเขากลัวน้ำไม่ใช่เหรอ เห็นข้าวอยู่ เฮ้ยเหี้ยโอ้ยไอ้ดอมไอ้เหี้ย
ปิดปิดปิด ไปทำเหี้ยอะไรมัน
โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้ทำกูเลยเหี้ย
ไปทำเหี้ยอะไรมัน
ยังหลอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันหยุดออกข้างเขาข้างเราเนี่ย
เฮ้ย ใช่เหรอไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ยมึงได้ยินเสียงใช่ไหม
ดีมากวะ
มึงได้ยินใช่ไหม โอ้กูขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นนานเกิน ไปอันนี้ไอ้ตรงนั้นเป็นไม้ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นทรัพยากรสุดตีน สุดยอดทรัพยากรที่แบบเหี้ยอะไรไม่รู้ โอ้โหไม่
เดี๋ยวกูสร้างเตาเพิ่มอ่ะ
เออรู้สึกไม่ดีเลยว่ะเหี้ยเสียงแบบบุ๊บแป๊บบุ๊บแป๊บ
เอาเหล็ก เราจะพาขึ้นแรกมาได้ปะวะ
โอ้เหี้ยแม่งได้อยู่
มีเนื้อไหม
เนื้อเน่าเหรอ
โอ้ยเฮียมาทำเฮียแล้ว
แม่งตอนนี้เริ่มหิวแล้วว่ะไอ้สัส และไอ้เหี้ยนี่ตอนเช้ามันก็ไม่ตายด้วยนะ
อืม
โอ้ยกูยังไม่อยากทำประตูเลยว่ะ
ไปแล้วมั้ง
ไปเฮ้ยใช่เหรอ
ลองดูเดี๋ยว
จริงจัง
เออไม่อยู่แล้วเนี่ย
อ่ะกูทำประตูมาละ
กูไม่อยู่ก็เฮียแล้ว
ยี่จริงจัง
มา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 จะตีกูโอ้ยโดนไอ้บ้าน
มึงดูประตู มึงดูประตูบ้านเราดิไอ้เหี้ย มึงดูประตูบ้านเราดิโอ้ไอ้สัตว์เฮ้ยกู
ทำอะไรเนี่ย
รู้สึกไม่ดีกับแถวนี้มากๆเลยอุ้ยชิบหาย
โอ้ยแบงค์ กูจะไปเก็บแอปเปิลน่ะไปยังวะ
กูไม่รู้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช่เหรอ
หายแล้วเออหายแล้ว
ถามว่ายากไหมล่ะ
มึงจะเอาสนุกอะไรอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยแม่งโหของแม่งแรงสัตว์
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยมีเนื้อเน่ามีเหี้ยอะไรไม่โจรให้กูหน่อยดิ
เอาไป
โห
นะ
เฮ้ย อัปเกรดมาดีเหลือเกินกูหิวมากตอนนี้กูต้องออกออกล่าหรอเพื่อนกูต้องการพลังงาน
แอปเปิลไงเก็บแอปเปิลไปก่อนดิ
เหี้ยอะไรล่ะ โอ้ เชี่ย พี่ดำมันเขาอยู่แถวนี้ว่ะ
ให้ให้กูกูเคี่ยวแหละ
เหี้ยอะไรล่ะ อุ้ยโหแถวนี้ไม่แต่รูว่ะ เฮ้ยเริ่มเช้าแล้วสัตว์ อุ้ยไม่ไหวแล้วว่ะฆ่าไก่ดิปะ
เอาอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่า
ทำฟาร์มเหรอ ทำฟาร์มไก่เหรอ
ฮะ กูจะเอาเมล็ดไปล่อมัน
โหไอ้เหี้ยพี่เขียวมาว่ะพี่เขียวมา
ไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าเอามาใกล้บ้านนะสัตว์
ของจริงเลยสัตว์
มาได้สัตว์หนึ่งตัว
เฮ้ยไอ้ดอมเหี้ยตัวควยอะไรไม่รู้
อะไรไหน
เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ดอม
ไหนอะไรสัตว์ เว้ยเหี้ยซอมบี้น้ำไอ้สัตว์
มันโหดไหมมันโหดปะ
โหดโหดโหด
โหดอู้ยเหี้ย
นั่นไงเอาแล้วแล้วเลือดมึง
ไอ้เหี้ยไก่ก็หนีไปกับเราด้วยไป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 
ไม่ไก่มาตาม
เอาเหรอ
อันนี้กูมาเม็ดกูมา
แล้วมันโดนเผาไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ เป็นดิมั้งมั้งมั้งไม่รู้อ่ะ
ก็แดดขึ้นแล้วเนี่ยเหี้ย
ใช่เหรอ
เออเฮ้ยมันรีบลงน้ำว่ะ
เออ
โอกาสนี้จังหวะนี้เท่านั้น
ฉลาด
เออเออเออ เออเออ อุ้ยอุ้ยยอม
อะไร
ยอม
อะไร
ดูนี่มึงดูนี่
เดี๋ยวไก่กูหายไปไหนหมดอ่ะ
มึงดู ไป
ไอ้แม่งผมตัวทิ้งไว้เหรอ
ดอมดอมมึงเห็นนี่ป่ะดอม
ไหน
นี่
ไหน เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยมาจากไหน มาจากไหนวะ
ความลับความลับ ไม่รู้อ่ะเป็ดไอ้เหี้ยทั้งเป็ดทั้งไก่เนี่ยมันขี้ออกมาเป็นทอง
อืมขี้โม้เฮียตกจากซอมบี้เลยสัตว์
เออ
เตรียมตัว
เก็บไว้กับ material ก่อน เย้ย
กูไปลากไก่มาก่อน หนึ่ง
มึงจะทำฟาร์มตรงนี้จริงดิมึงไม่ทำข้างนอกกับเพื่อน ครับ
สัตว์เดี๋ยวโดนโดนซอมบี้ฆ่าไปแดกหรอก
ข้าเป็นรั้วไม้เอ้ยทำเป็นรั้วไม้อย่างเงี้ยเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยทำสิสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยยอมไอ้เหี้ยบนหัวเราอีกไบโอมนึงว่ะ
ฮะ
ข้างบนหัวเราเป็นหิมะเพื่อน
เอาใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ยบนเขา
โอ้โหเฮียแม่งทำไมแถวนี้มันสมบูรณ์ดูสมบูรณ์อย่างวะ
บนเขาเอเวอเรสต์อันนั้นน่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูทำฟาร์มไก่ข้างนอกกัน
นายเห็นมันชันไหมหันขึ้นไปข้างหลังสิเพื่อน เอาไม่เอาไอ้ขวานมาใช่วะ
ไม่กูไอสัตว์ตีม อันนี้มันเปลือง
อ๋อเออวะยาใช่ปะ
เออ อุ๊ย
อุ้ยไอ้อุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ดอง โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เหี้ยอะไรมึงเนี่ย